โอ้ shifter ไอ้สัตว์ปิดคันเร่งนะพี่เขาบอกว่าปิดคันเร่งแล้วเก็บตกเกียร์ลงนะ มันจะระเบิดปุ้งปังเลยนะครับ ไอ้เหี้ย ลายเหรอ ไปโอเคทุกคนนะครับตอนนี้ก็รับรถนะครับเรียบร้อยจากร้านนะครับ80โคราชนะครับตอนนี้ก็ มีนะครับ ทำวาล์วใหม่นะ ทำวาล์วใหม่นะครับทำราวลิ้นใหม่นะครับแล้วก็ จูนนะครับ shift down หมดไปประมาณ 25,000 นะครับแล้วก็ โดนนะครับเปลี่ยนอุยกระจกใหม่ไฟเลี้ยวแต่งนะครับไฟเลี้ยวในตัว อีกประมาณ 2,000 ค่าเปลี่ยนด้วย 200-300 นะครับก็เบ็ดเสร็จก็ 28,000ถ้วนประมาณนั้น ไม่ได้ขับรถนานนะครับรู้สึกว่ารถสูงจัดเลย โอเคนะครับไม่ feel นี้แทบจำไม่ได้นะ คือ feel ที่เราแบบขับมานะครับ โอเคเดี๋ยวผมขอใส่ถุงมือก่อนลืมเอามาใส่ ไม่ได้ขับนานนะครับช่วงนี้ก็ ฝนก็กำลังจะตกซะด้วยนะครับ ฝนนะครับโคราชตกดีดีนะ ไม่รู้จะดีไปไหน โอเค หลังจากที่นะครับไม่ได้ใช้โหมด full นะตอนนี้คือแบบผมปรับเปลี่ยนมาเป็นโหมด full แล้วแต่ว่าอาจจะทำความ คุ้นชินกับมันอีกสักหน่อยนะครับ แล้วก็อาจจะ น้ำมันเหมือนจะหมดประมาณขึ้น full แต่ว่าเติมไปเมื่อกี้1 ขวดเดี๋ยวต้องไปเติมใหม่นะครับอีกสัก200แล้วกัน นะครับสำหรับวันนี้ก็ เดี๋ยวไปอธิบายให้ฟังอีกทีนะครับว่าผมทำอะไรบ้างแล้วก็เหตุการณ์ที่ผมเจอเนี่ยมันขึ้นเป็นอาการแบบไหนทำไมผมถึงต้องมาทำวาล์วทำอะไรแบบนี้นะครับ ไปเดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่า รถเยอะนะครับเดี๋ยวเรารถพวกนี้ไปก่อน หนักกระเป๋าด้วย ไป ก็สวัสดีพี่แกนะครับ ขอบคุณมากนะครับพี่นะที่เรียงวาล์วให้ใหม่อะไรใหม่นะครับแล้วก็มาอุดหนุนใหม่อย่างแน่นอนนะครับ ไปโอเคโอ้โหชิปตัดโอเคเลยนะครับ แล้วก็ขอบคุณนะครับแล้วก็ขอให้ผมเองเนี่ยขับรถจะปลอดภัยด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ระวังให้ดี เหล่ารถ1,000 ซีซีทั้งหลายนะครับแล้วก็ฝนตกด้วยนะครับไม่เล่นกับฝนนะผมอ่ะอันตราย ผมไม่ได้เข้าเลนในตรงนี้ว่ะนะครับ รถวิ่งสวนที่มันวิ่งสวนเลนตรงนี้ได้ดีกว่าผมไปเข้าเลนในดีกว่า ผมต้องรีบไปร้านช่างเอ้ยไม่ใช่ร้านช่างดิต้องไปเติมน้ำมันด้วยนะครับเพราะว่า น้ำมันหมด ทีละ200อุ่นใจนะอย่างนี้มันไม่อุ่นใจ คือต้องเติมน้ำมันแหละนะครับเพราะว่าเมื่อกี้เติมมา1 ขวด เดี๋ยวรอ ที่ข้างหน้าก็มียูนี่ว่าเดี๋ยวไปยูหน้าด้วย ไป ฝนก็เริ่มจะมาแล้วนะครับช่วงนี้ก็ขับรถไม่สนุกเลยเฮ้ยมาแล้วซะด้วย มันฝนจะมาแรงว่ะ แรงจริงว่ะ โอ้ เฮ้ยฝนแรงมากนะเอาจริง ยางแม่ไม่ได้เปิดหน้าเลยนะครับวันนี้มาก็ขับเลยอันตราย ไม่อยากแรงด้วย ไปโคราช บ้านฉัน หาร้านเติมน้ำมันก่อน ยังไม่ได้ลองชิปดาวเลยนะครับทุกคนนะเดี๋ยวรอแบบ มีเส้นทางลองก่อนนะครับลองตกเกียร์ลงลองซัดเกียร์ขึ้น หลังจากที่ทำชิปเตอร์มาใหม่นะครับ พี่ใหญ่กำลังแซงกันอยู่นะ ฝนแม่งตกดีชิบหายเลย พี่ใหญ่ก้าวสุดเกินนะ เสียงกังวานมากเลยทุกคนนะครับ แต่ไม่รู้ว่าเพื่อนๆจะได้ยินเสียงเหมือนเดียวกันกับผมไหมนะครับเพราะว่าใช้มือถืออัดอยู่ที่กระเป๋าหลังด้วยนะครับ ต้องไปเติมน้ำมันไว้ก่อนนะครับมันจะหมดแล้ว ปั๊มอยู่ข้างหน้านี่แหละแต่รอขึ้นทางใหญ่เลยแล้วก็ รอสับสัก2 เกียร์ก่อนที่ถนนมันจะเปียกแล้วผมจะสับไม่ได้แล้วนะครับ โอ้ กระโดดชิบหายเลยไอ้บ้า โอ้ shifter ไอ้สัตว์ปิดคันเร่งนะพี่เขาบอกว่าปิดคันเร่งแล้วกิฟตบเกียร์ลงนะ มันจะระเบิดปุ้งปังเลยนะครับ ไอ้เหี้ยเอาเรื่องแต่กูเอาเรื่องกว่าตอนนี้คือฝนตก ไอ้บ้านะครับ น้ำมันก็จะหมดฝนก็ตก อันตรายนะมันขับแรงไม่ได้ดิ โอ้ยตกแรงเลยนะ ยางไม่ร้อนนะครับไม่ค่อยเกาะถนนนะ ผมว่าต้องไปหาปั๊มอยู่ก่อนปะวะไม่ไหววะ วิ่งแรงอยู่นะ โอ้โห มีปั๊มให้เปล่า ลายเหรอ อันตรายชิบหายเลย ฝนตกด้วยอะไรด้วยไอ้บ้า หมวกก็ลาย มันเป็นไอขึ้น ต้องรีบไปหาปั๊มแล้ว เนี่ยมารับรถไม่มันเลยเปียกเลย รถพออยู่ข้างหน้านะ เอา95ครับผม200 200ครับ เดี๋ยวขอตัดไปก่อนนะพวกนะฝนตกหนักเลยเดี๋ยวกล้องช็อต